ราศีกุมภ์ ดวงการงานการเงินโชคลาภความรักจะเป็นยังไงจะปังขนาดไหน มาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์ ในเดือนมิถุนายนปี 2566 ชาวราศีกุมภ์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคม คำพยากรณ์นี้นะคะเป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีกุมภ์เท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์นะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ในวันที่ 2 มิถุนายนนี้เป็นต้นไป ดาวพุธนะคะจะย้ายออกจากราศีเมษนะคะ ย้ายออกจากภพสหัชชะ เข้าสู่ราศีพฤษภในภพพันธุ ก็จะทำให้คำพูดคำจานะคะ การติดต่อเจรจาสื่อสารต่างๆของชาวราศีกุมภ์ จะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น ส่วนดาวศุกร์นะคะ ดาวเจ้าเรือนพันธุนะคะ และก็ดาวเจ้าเรือนสุภะ เดือนนี้ก็ยังโคจรอยู่ในภพอริ ดังนั้นช่วงนี้หากใครคิดอยากจะซื้อบ้าน ซื้อรถตกแต่งบ้าน ก็ขอให้รอให้ดาวศุกร์นะคะ ย้ายออกจากภพอรินะคะ ในช่วงปลายเดือนมิถุนายนนี้ก่อน วันที่ 15 มิถุนายนนะคะ ดาวอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนคู่ครองก็จะย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนในภพปุตตะ ปุตตะก็เป็นภพที่เกี่ยวกับการเริ่มต้น ความสุขความสนุกสนาน รวมไปถึงการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ก็ถือว่าจะเป็นจังหวะที่เจ้าชะตานะคะ จะมีความก้าวหน้าในชีวิตมากขึ้น เมื่อดาวคู่ครองนะคะย้ายเข้าสู่ภพปุตตะก็ย่อมส่งผลดีกับคุณนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ ใครที่ยังโสดก็มีโอกาสได้พบรักกันแบบกระทันหัน และดาวอาทิตย์นะคะ ในราศีเมถุนจะมีมาตรฐานทางดวงดาวเป็นราชาโชคด้วย และยังโคจรนะคะ โยกหน้าดาวพฤหัสนะคะ ดาวคู่มิตรใหญ่ที่โคจรเป็นราชาโชคอีกเช่นกัน ก็ยิ่งส่งผลดีนะคะกับเจ้าชะตา จะมีดาวราชาโชคนะคะ ให้ลาภให้ผลถึง2ดวง ดวงดาวนะคะจะส่งผลให้เจ้าชะตาประสบพบเจอกับความราบรื่นความสะดวกสบาย คุณจะประสบกับความโชคดี จะเป็นช่วงเวลาที่คุณนะคะจะได้ขยับขยายเปลี่ยนแปลง และจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆด้วย เรียกได้ว่านะคะจะเป็นเดือนที่จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น และคุณเองก็ยังมีดาวพระเกตุโคจรเล็งลัคนาราศีเกิดของคุณ ดาวพระเกตุเป็นดาวบุญดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็จะยิ่งหนุนส่งให้ชาวราศีกุมภ์จะมีโอกาสโชคดีในหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ดังนั้นนะคะ ภาพรวมเดือนนี้ก็ต้องบอกเลยว่า ในเรื่องของการเงินโชคลาภรวมไปถึงความรักนะคะ จะมีความโดดเด่นแล้วก็จะมีเกณฑ์สมหวังในสิ่งที่รอคอยด้วย มาดูในด้านการงานนะคะ ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการงานนะคะ ยังโคจรเป็นอรินะคะ กับดวงชะตาไปจนถึงวันที่ 30 มิถุนายน ดังนั้นนะคะในช่วงเดือนนี้นะคะ การงานของคุณอาจจะต้องพบเจอกับอุปสรรคปัญหา หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเพื่อนร่วมงานนะคะนำปัญหามาให้ก็ได้ หรือหากใครนะคะที่ต้องมีการเดินทางไปทำงานในระยะใกล้ๆนะคะ อาจจะติดขัดเกิดปัญหาล่าช้าในการเดินทางก็ได้ภาพรวมการงานเดือนนี้เนื่องจากว่าดาวอังคารอยู่ในราศีกรกฎนะคะ แล้วก็มีมาตรฐานทางดวงดาวที่เป็นนิจด้วย ไม่ว่าคุณจะเป็นคนทำงานประจำหรือว่าคนค้าขาย คุณอาจจะรู้สึกขยันน้อยกว่าที่ควรจะเป็นก็ได้ มาดูในด้านการเงินและโชคลาภนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ค่อยมีความสุขนะคะในงานที่ทำแต่ว่าในเรื่องของการเงินนะคะ เดือนนี้นะคะ การเงินโชคลาภของชาวราศีกุมภ์เรียกได้ว่าคุณจะโดดเด่นกว่าราศีอื่น เพราะว่าดาวพฤหัสนะคะที่โคจรเป็นราชาโชคนะคะ แล้วก็ดาวพระเกตุที่โคจรอยู่ในราศีสิงห์เล็งลัคนาด้วยนะคะ ส่วนดาวอาทิตย์นะคะ ดาวเจ้าเรือนปุตตะก็ไปโคจรเป็นราชาโชคอยู่ในราศีพฤษภอีก เรียกได้ว่าบุญที่เคยทำนะคะ ก็จะหนุนนำให้เจ้าชะตาประสบความสำเร็จ คุณจะพบเจอกับโชคลาภอยู่ไม่ขาดเลยนะคะ และชาวราศีกุมภ์ที่สะสมบุญมาโดยตลอดก็จะยิ่งมีโชค มีเงินทองหลั่งไหลเข้ามาแบบไม่ขาดมือ หลายคนก็จะมีผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินก็ได้ ดูในด้านความรักนะคะของชาวลัคนาราศีกุมภ์ในช่วงครึ่งเดือนแรกคนโสดก็มีโอกาสนะคะ ได้พบเจอคู่แบบกระทันหัน หรือบางครั้งคนรักเก่าก็อาจจะย้อนกลับมาให้ได้พบเจอกันอีกครั้ง และพอหลังวันที่ 15 มิถุนายนนะคะ ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนคู่ครองของคุณจะไปโคจรอยู่ในภพปุตตะ ก็จะส่งผลให้คนโสดจะได้พบกับความรักครั้งใหม่ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้แฟนของคุณก็อาจจะทำตัวน่ารักทำตัวเป็นเด็กๆก็ได้ จบกันไปแล้วนะคะกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ